ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาเกาะติด ชีวิต คนทำมาหากินหนึ่งวันนะครับ กับไอ้หนุ่ม รถพุ่มพวงนะครับ ตะเวนขายของ ขาย ขนม ขายผัก สารพัดนะครับอยู่ในมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ขอติดตามชมนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็กะว่าจะไปอุดหนุนเขาสัก อย่างสองอย่างนะครับ ก็ขอติดตามชมนะครับ รับชมกันเลย ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
อาจ้าจ้า
หมดยัง
โอ้ยยังยังครับผมเปิดไม่เท่าไหร่นะ
เอาลูกอม
เออ อืม
มีใครมาไหมน่ะ
อมโอ้ครับลูกอมกับที่บวยบวยก็กินดีนะบวย
คงไม่มาหรอกมั้ง
ฮะ ครับผมเดี๋ยวใส่ตู้รถ
มีอะไรกิน
โอ้เสมียนที่งาม
เยอะมากมายเลย
ผมออกมาไว้เสมียน
สามอันยี่ไม่ได้เหรอ
<laughs> ผมได้ถุงละสองบาท
ไม่ได้มั้ง
โอ้รถไปได้นะได้ได้อยู่นะครับผม เอียงเอียงไม่ออก เอียงไม่ออกเลย
ไปถึงไหนเนี่ย
โอ้ตอนนี้ผมวิ่งแถวนี่แหละครับเนี่ยแถว โคกกระเทียมแถวหนองปิงโคกกระบือเนี่ยครับ
อืม
นะ ก็ของก็ไม่ค่อยเอามาเต็มที่เท่าไหร่มัน ทางรถไฟคนงานก็ไม่ค่อยมีตอนนี้เนาะ
นี่อะไรเนี่ยบ้าบินบอก
เออเป็นเป็นขนมปิ้งครับผมขนมปิ้ง
ปิ้ง
ครับผมวันนี้คนกินดีอยู่นะ
ตะโก
คนคนกินดี
สามอันยี่ไม่ได้เหรอ
<laughs> เอาเอาครับอ่ะ เออ ลูกอมกะทิ
เอาแบงยี่ไปไหนวะเนี่ย เอา
อ่าครับผมขอบคุณครับอืม
ชีวิตมันต้องสู้เนาะ
<laughs>
ทางเละ
เออทาง อึ๊บ <laughs> ค่อยๆค่อยๆไปเอา
ค่อยไป นี่ได้มาแล้ว ขนมลูกอมกะทิ ซื้อมาเมื่อกี้นะครับ กินด้วยกันนะครับ ขนมหากินยาก ตรงยี่ครับ กินถุงละสิบบาทแหละอันละอันอันละสองบาท ถุงละสองบาท ก็เป็น อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ รับขนมมาแล้วก็ ตะเวนขาย ทั่วตาม ก่อสร้างครับ ภายในหมู่บ้านด้วยขาย ก่อสร้างด้วย ขายไปเรื่อยจนหมดนะครับ มีของแห้งผัก ลูกชิ้นขนม ลูกอม เม็ดทานตะวัน เหมือนของชำ ร้านหนึ่งนะครับมาเร่ขาย โดย ใช้มอเตอร์ไซค์ เป็นอาชีพที่น่าทำนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ถ้ากลิ่นทุเรียนเนี่ยยิ่งอร่อยใหญ่เลย ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง ช่างไฟในตำนานนะครับ วันนี้ลงคลิปสายหน่อยนะครับ ว่าจะไม่มีคลิปลงแล้วนะครับ พอดีมี รถ มอเตอร์ไซค์มาขายขนมก็เลยลง ให้ดูหน่อย ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาดูคลิป ก็ฝากดูคลิปกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ